เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับ กันแดดทุกวันนี้มีเป็นร้อยแบรนด์ แต่อะไรล่ะที่ทำให้ LifeSun Sunscreen ของเราเด่นกว่าแบรนด์อื่นๆ คลิปนี้มีคำตอบครับ หนึ่ง LifeSun มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกในทางการแพทย์เนี่ยหมายความว่าให้การป้องกันทั้ง ยู วี บี สูงมาก และ ยู วี เอ สูงสุดเลยเลยครับ ซึ่งพิจารณาได้ว่าเป็นแบรนด์กันแดดคุณภาพสูง เหมาะกับคนที่ต้องอยู่กลางแดดจัดนานๆ เช่นออกกำลังกายกลางแจ้ง ทำงาน outdoor หรืออยู่ในประเทศเขตร้อนครับ สอง LifeSun พัฒนาและคิดค้นผลิตภัณฑ์โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่ผ่านงานวิจัยมาว่าอ่อนโยนต่อผิว และได้รับการรับรองจากโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านผิวหนังชั้นนำอย่างโรงพยาบาลผิวหนังอโศกด้วยแหละครับ ออกแบบมาเพื่อประเทศร้อนชื้นอย่างประเทศเราเลย สาม LifeSun ใช้เทคโนโลยีแป้งโปร่งแสง Translucent Powder จึงมั่นใจได้ว่าบางเบาเหมาะกับทุกสีผิวแน่นอน เติมหน้าได้ตลอดทั้งวัน คุมมันกันแดด โดยที่ไม่เป็นคราบเลยแหละครับ ฟังแบบนี้แล้วเนี่ย ไม่ต้องเชื่อ LifeSun ก็ได้นะ แต่ท้าให้ลองเลยกับ LifeSun Sunscreen Powder เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 